ตอนตอนที่พี่ย้ำกินครั้งแรกก็เจ็บท้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมพอไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลรวมแพทย์
มา อ่า
ก็เสียไปสาม สามพันกว่าบาท
อืม
แต่เพื่อนอยู่ฝ่ายการเงินเขาก็เลยลดให้เหลือสองพันแปดร้อยกว่าบาท
อืม
กลับมาเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดยังแข็งกินน้ำเข้าไปมันก็ออก
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
กินน้ำเข้าไปก็ออกพออีกวันหนึ่งเฮ้ยมันก็ยังท้องมันตรงเนี้ยมันเป็นลูกขึ้น
อืม
เป็นลูกๆของท้องแข็ง
ของแข็ง แข็งไหมแข็งไหม
ก็ยังทนกินอีก
อืม
ทนกินอีกมันก็ยังแข็งปักตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยแข็งอยู่ช่วงใกล้ๆหน้าอกเราเนี่ย มีรุ่นน้องอยู่คนเขาแคปหน้าจอมาให้ว่าอันนี้เราก็แบบ โอ้ยขนาดไปโรงพยาบาลเอกชนยังไม่จะหายอะไรของเธออะไรเงี้ย
อืม
ก็เสร็จปุ๊บก็อ้าวลองไปดูว่า ก็จิ้มเข้าไปดูเลยในเนี่ยเออเข้าไปดูเลยว่าเออมันคืออะไรคืออะไรเอ้ยมันได้รับเหรียญทอง
อ่า
เฮ้ยมันอันนี้ อืม อ่านแล้วมันเฮ้ยมันใช่มันเป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยก็เลยไม่ปิดกั้นยังไงโอเคก็ตัดสินใจสั่งก่อนเลย
หลายอย่างอ่ะแล้วแบบ
อืม
อืม
สั่งมากิน เขาบอกให้กินท้องว่างจะดี
อ๋อ
ครับ
ไปคืนนึงก็กินแบบน้ำก่อนนอนก่อน เฮ้ยมันรู้สึกแบบ คือที่ที่เราแบบมันมันมีความรู้สึกไม่สบายท้องพูดง่ายๆเบรกเลยนะเบรกย้ายนะเลยไม่กินเลย พอได้อันนี้ปุ๊บเบรกทันทีเลย
อืม อืม
ไม่มีการกินควบคู่เสร็จปุ๊บก็กินไป เช้ามาเฮ้ยมันรู้สึกมัน มันโล่งนิดๆแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะแบบน้ำนะ ก็มาอัดตอนก่อนกินข้าว
อืมแคปซูล
สองสองสอง วันที่สองอ่ะ ตอนเย็นอ่ะ
อืมปัก
มันนิ่มตอนพอพอวันพออีกวันนะช่วงเช้าๆมันจะเหมือนเป็นน้ำก็แกะก็แกะก็แกะออกไปมันเหมือนมันเริ่มที่จะปรับ
อืม
ปรับอะไรเราก็ไม่รู้นะตรงนั้น
อืม
แต่พอมาตกตอนเย็นวันที่สองวันที่สองตอนเย็นอ่ะ
อืม
อืม
แต่ก็กินมาอีก กินมาจนเหลือนะเหลืออีกกล่องนึง
อืม
เหลือกล่องหรือสองกล่องนะ ก็แบ่งแบ่งไปให้พวกกันทางโน้นก็เขาก็กิน กล่องกับอีก กล่องนึงก็อีกน้ำอีกอีกอีกแพ็คหนึ่ง
น้ำ แพ็ค อ่า
พอเสร็จปุ๊บเขาก็กินทางโน้นเขาโอเคเลยเขาเป็นหนักกว่าเราอีกนะจริงๆแล้ว
อืมตัวพี่เอ็มนี่คือกินคือท้องหายแข็งหายเลย
แล้ว แล้วผมหายค่ะ ถือว่าแสบแล้วแบบจะไปลงแบบคล้ายๆแบบ
กินไปกี่วันเนี่ย
ตื่นขึ้นมาสองวัน
กี่วัน
สองวัน
เหรอ
สองวันเหรอ
สองเม็ดแรกเนี่ยจะรู้เรื่องเลย
อืม
ว่าอะไรดีขึ้น มันดีขึ้นแบบไหนจากจุกคอมันเฮ้ยมันเหมือน มันกลืนน้ำได้ลงแต่อย่ากลืนเร็วนะ
อืม
เออ จากที่มันขึ้นคอกลืนน้ำมันขึ้นคอมันได้
อืม
แต่ก็ก็
สองเม็ดแรกนั้นไม่ได้โอเวอร์นะตรงนี้บอกให้เลย
แล้วชุดที่สองสั่งมากินอีก
สั่งมากินอีกก็คือ กะไว้ว่ามันมีน้องเป็นไงแล้วก็
อืมของเรากินดีก็อยากแนะนำว่างั้น
ให้น้องเอออยาก แนะนำว่าเออเฮ้ยมันโอเคเลยนะมันเป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยเรา search เข้าไปดูแล้วแล้วได้คุยกับน้องเขาแล้วอะไรเงี้ย